ซื้อปลาหมึกครับ ซื้อปลาหมึก กินหมูกระทะมื้อนี้ สิได้มาซื้อปลาหมึก พอบ่ หรือเอาอีก อันเดียวก็พอแล้วมั้ง เอาอย่างละหน่อย เอ้ย ชิ้นนะ เอาหยังอีกบ่ แม่น สิกินหมูกระทะครับพี่น้อง ตอนเย็นมากินนำกันเด้อ ตอนนี้ก็มาโลตัสครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งอยู่แมคโครอีกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าซื้อหยังแหน่ ตอนนี้ได้ปลาหมึกแล้ว เอามา พ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน กินหมูกระทะนำบ่าวลาวสีนูอินดี้มื้อนี้ นี่พี่น้อง
บ่หวาน
แซ่บๆ แซ่บๆ มื้อนี้ เป็นมื้อสันวันดี สองคนเพิ่นหยุดงาน มากินหมูกระทะมื้อนี้ ซื้อมาเฮ็ดกินเองพี่น้อง บ่ได้สั่งซื้อมาเด้ ไปซื้อมาจากแมคโครมาเฮ็ดกินเอง 3-4 เดือนกินเทื่อหนึ่งนะ ผู้อยู่ไฮ่อยู่นา ผู้อยู่ทุ่งอยู่ท่า ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เนาะ กดซับสไครบ์ให้นำ มือจับโลด โอ้ คือใหญ่แท้ เออ ยันผักเบิ่ง
เอาออกไปกัน คือว่าเขาหั่นบ่เบิดค่ะ แม่นหั่นแหละ
นี่บักใหญ่พี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว บักใหญ่ บักใหญ่หนึ่ง ให้เบิ่ง เป็นอันใหญ่ๆ เบิ่ง ใช้มือจับ ปลาหมึกก็มีพี่น้อง ปลาหมึก นี่เบิ่งครับ ผ้าขี้ริ้วพี่น้อง โอ้ย เยอะแยะเลย <laughs> ปลาหมึก หมู แล้วก็มีหัวใจหมูนำอีกเนาะพี่น้องเนาะ หัวใจหมู แซ่บๆ มื้อนี้พี่น้อง แซ่บๆ ผักก็อยู่พี้
ผู้ใดกดให้ไวแท้
ปลาดิ้น
จะมาใส่น้องบ่
ปลาดิ้นแม่นบ่ นี่ แซ่บๆ พี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง หมูสไลด์เบิดก่อนเลยนี่ บ่ทันดอกคือ แซ่บ กินเห็ดก่อนพี่น้อง ห่วย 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 ถือตรงนี้ไปคนละทางเลย
ไม่ ของขีดบอกถูกหรอก
โอ้ พัดลมก็บ่ถืกปานใด เอาลงโพด แหนมันขึ้นแต่ว่าปิ้นมาหาเจ้าอีกจักหน่อย แน่ ผ้าขี้ริ้วพี่น้องนี่ อันนั้น ตัวนี้มันเนี่ย
เป็นหยัง น้ำมันเนาะ
บ่ หมดหมูสไลด์
โอ้ มันใส่
นี่แนวแซ่บๆ เลยมัน
บ่ได้พาไปใส่
ตักมากินเลย เออ มักแบบเนี้ย
ผมมักอย่าง อย่างรวดเร็ว เออ ขนาดนั้นหอม เหนียวกิ๊บเลยก่อน
กินมาเนี่ย
มันคือกันเกิดวะ
จะว่าบ่มากอย่างจะก็เสียบหม้ออีกเที่ยวเย็นอันหนึ่ง
จมให้เลย
เนี่ยมันสิทันบ่เนี่ย บ่ทัน โอ้
เพราะแต่มันเอาอิ่มแล้วมันจะสิขึ้น ถ้าอิ่มหมดแล้วมันจะสิขึ้นไป ไป
พี่น้อง
ไอ้บอกค่ะ
ได้ นี่พี่น้องปลาหมึกนี่ ปีกมันปลาหมึกก็ดิ ซื้อเอาปีกมันมาเฮ็ดกิน หมูสไลด์พี่น้อง ป้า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  แซ่บๆ
ต้มหมู มันจะกินแต่ช้า ใจเย็นๆ กินอยู่ร้านแล้วมันจะย่างเป็นคนกิน ก็ย่าง
ก็ย่างให้ข้อยแนวกิน นี่หมูสไลด์พี่น้องนี่ อายทวนๆ สุกกำลังดี
เตรียมแก้วว่าคนใส่ คนใส่
ปลาหมึกเย็น กินอ่างสู่พี่น้องอีกแล้ว สบายเลยเนาะ ปลาหมึก ปลาหมึก ตอนนี้ว่ามันอยู่เฮิงหรือบ่เนาะ บ่แม่น คนละตอน
มันอยู่ ตอนนี้ช่วงแรกตั้งแต่มันแบบ
เบิ่ง นี่ ตัวมันลวกนี่พี่น้อง อายทวนๆ
เยอะ
เต็มหม้อ สามคน สี่คน นี่ผู้หนึ่งเพิ่นเฮ็ดงานเนาะ บ่าวดำ กินสามคนเนาะ
มันก็สุกแล้ว ที่เสียไปอย่าง เอาขึ้นแล้วเอาลงต่อ
หมูสไลด์แซ่บ ไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ตับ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  ผ้าขี้ริ้วก็แซ่บพี่น้อง ยำกุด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 ดิ มันเป็นจั่งใด มันบ่เหนียวพี่น้อง หมูสไลด์ก็แซ่บ นัว มันๆ
มึงเบิ่งหยังวะนะ ให้เค็มมาก เค็มมาก แม่บ่ทันมาก
ปลาหมึกพี่น้อง ปีกปลาหมึก โอ้ ไอทวนๆ เลย เอาขึ้น เอาขึ้น ให้ทายพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ อายทวนๆ นี่เนาะ กิน นี่ผู้หนึ่ง คุณผู้หนึ่ง นี่ เต็มหม้อ ผักเพิก กินแซ่บๆ โอ้ ผักเต็ม หมูสไลด์เต็ม ยาวต่ออีกพี่น้อง เดี๋ยวกินไปอีกสักพักเดี๋ยวก็ลงนะพี่น้อง ลองมันตัวตกพี่น้อง ตัวลวก คือกินเงียบๆ แท้ๆ มื้อนี้ เว้าผู้เดียว <laughs>
สามชั้นย่างมันหอมเนาะ สามชั้นเนาะ ย่างแล้วหอม
แซ่บ โอ้ บ่ได้กินเฮิงคือขาทาดีว่ะ ซื้อเบิดจักร้อยบุนี่ 500 <laughs> 500 กว่าบาทพี่น้อง
600
500 600 สี่คน ถืกผู้ละ 100 กว่า คันไปกินอยู่ร้าน 199 299 ซื้อมาเฮ็ดกินจั่งซี้ถืกกว่าพี่น้อง ผักก็ยังบ่ทันยุบเลย นี่หมูสไลด์ ปึ๊บ แซ่บ
มันระเบิดเลย
ปลาหมึกนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ลองปลาหมึกย่างพี่น้อง อายทวนทวน ทวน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 ดอก แซ่บไปอีกแบบนึง อาจจะว่าจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆ เผ็ดเค็ม เดี๋ยวสามชิ้นกินเบิดนี่ก็ จบคลิปเนาะพี่น้องเนาะไป เดี๋ยวสิกินเดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไป ตัวดวกพี่น้องห่อนทวนๆอยู่ บรรยากาศดีแน่มื้อนี้พี่น้อง ฝนตกบาง6 โมง แล้วก็หยุดไปเลยแหละ บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง เริ่มเย็น แซ่บบ่ คือกินบ่ปากบ่ติงนี่ แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้ด้วย
โอ้ พี่น้อง โอ้ยย่อย เดืองเต็มเลยพี่น้องบ่รู้ว่าอยู่กล่องมันสิเดืองบ่เนาะอยู่ในวิดีโอ แต่นี่เดืองได้พี่น้อง30ลงพี่น้อง แซ่บอยากบอกว่าแซ่บ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวลาวสีนูอินดี้เด้อพี่น้องเด้อไปให้สองคนเป็นกินมาเนี่ย คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องนะ